แม่คนนี้หล่อปะ
คนเนี้ยเหรอ หล่อน้อยกว่าพ่อแกตอนหนุ่มๆเยอะ
จริงปะ
จริงดิ ไม่หล่อฉันจะเอามาทำพันเหรอ
สั่งอาหารหน่อยครับ
แม่ ตอบเขาเลยดีกว่า
ลูกค้ามา
สวัสดีค่ะ
พี่ครับ สั่งอาหารหน่อยครับ
แก ลูกค้ามาไง
โอ้ยกระดาษก็มีปากกาก็มีก็เขียนเขียนไปสิ เขียนเองไม่เป็นหรือไง จุ๊บจุ๊บ พี่เขาอ่ะ อ่านว่าอะไรเนี่ยแม่
ฮะ
เสร็จแล้วครับ รับออเดอร์ด้วยครับ
อัน ลูกค้าเรียกให้ไปรับออเดอร์อะ
โอ้ย รำคาญจริง กะเพราหมูสับไข่ดาวกะเพราไม่ใส่ใบกะเพราเฮ้ยเดี๋ยวนะ กะเพราไม่ใส่ใบกะเพราแล้วมันจะเป็นผัดกะเพราได้ยังไง เดี๋ยวนะไข่ดาวขอไข่ขาวสุกๆแต่ไข่แดงไม่สุก โอ๊ย คุณลูกค้าขาไม่ไปเลี้ยงไก่แล้วเอาไข่มาทอดเองเลยล่ะคะ อืม
เอ่อถ้างั้นก็ แล้วแต่แม่ค้าเลยก็ได้ครับ
ตามใจฉันเอาแต่ฉัน มันแน่อยู่แล้ว กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป แต่จ่ายเงินมาเป็นพอ เรื่องมากจริงๆนะเราเนี่ย แม่ ตามนี้ ทำตามไป
นี่ แก ทำไมไปพูดกับลูกค้าแบบนั้นน่ะ ไม่น่ารักเลยลูก
เรื่องมากจะตายแม่ดูเมนูสิถ้าแม่อยากใส่ใจมากนักแม่ก็ไปทำเองเลยค่ะ
แกเห็นไหมว่าขาฉันเจ็บอ่ะฮะ แกนั่นแหละต้องเป็นคนไปทำ ไป
แม่อะ
อะไรของแก แม่อะไรอีก
ทำยาก
สั่งข้าวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ผมเอากะเพราหมูสับไข่ดาว แต่
อืม
ไม่ใส่ใบกะเพรานะครับ
อืม
พอดีว่าผมแพ้
อืม
เอาไข่ดาว ไข่ขาวอ่ะต้องสุกๆนะ
อืม
ไข่แดงอ่ะไม่ต้องสุก
อืม
เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้ติดคอ ทำให้เสียงผมอ่ะ มันไม่หล่อ
โอ้ย <laughs> ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอันปันจะรีบไปทำให้นะคะคุณลูกค้าค่ะ ลืมไปเลยค่ะร้านเราเนี่ยมีบริการพิเศษค่ะฟรีเครื่องดื่มไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยากรับเป็นอะไรดีคะ
ผมเอาเป็น น้ำเปล่าแล้วกันครับ
น้ำเปล่าหนึ่งนะคะ
ครับผม
ผมก็ได้น้ำเปล่าฟรีด้วยใช่ไหมครับ
ของซื้อของขายนะยะ อยากกินก็จ่ายเงินมาสิคะ
ก็ขอน้ำเปล่าแล้วกันนะผม
น้ำดื่มบริการตัวเองค่ะ ไปหยิบเองได้ใช่ไหม น้ำเปล่ามาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
งั้นเดี๋ยว อันปันจะรีบไปทำอาหารมาให้นะคะ อาหารมาแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ได้ไวจังเลยนะครับ
จะให้ไวกว่านี้เนี่ย add ไลน์เลยค่ะ เดี๋ยวสั่งล่วงหน้าได้เลย
โทษครับพี่ ผมก็มาก่อนนะครับ ทำไมพี่คนนั้นได้ก่อนล่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
อาหารที่สั่งน่ะ มันทำยาก มันช้า มันนาน รอหน่อยได้ปะ
ผมได้ยินนะฮะ ว่าที่พี่เขาสั่งอะ มันเหมือนกับที่ผมสั่งเป๊ะเลย
รอได้ก็รอ รอไม่ได้อะก็ไม่ต้องรอ รอได้ไหม
ผมไม่กินละ อี อยากวะ
เจอลมซะด้วย แล้วไงใครแคร์ แม่ แม่ แม่เห็นผู้ชายคนละหล่อเมื่อกี้ปะคนที่ทรงดีๆ สูงๆ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ นี่ แกอย่าบอกนะ ว่าลูกค้าไม่จ่ายเงินอีกแล้วอ่ะ
แม่ ไม่ใช่แค่ไม่จ่ายเงินนะ มันเอาโทรศัพท์หนูไปด้วย แม่จ๋าแม่ทูนหัวของอันปันปันขอโทรศัพท์ใหม่อีกเครื่องหนึ่งได้ปะ
จะบ้าเลยนางอันปัน นี่เพราะแกมัวแต่บ้าผู้ชายไง โทรศัพท์เครื่องเนี้ยเครื่องที่แปดแล้วนะยะ
แม่เครื่องที่เก้าอีกเครื่องหนึ่งมันจะเป็นไรไป
แกดูปากแม่ No No ไม่ ฉันไม่ซื้อ ถ้าแกมีเครื่องที่เก้าต่อไปแกต้องมีสิบ สิบเอ็ด สิบสอง
แต่ก่อนจะมีสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราต้องมีเครื่องที่เก้าก่อนไงแม่
ไม่นางอันปันแกพอเถอะ